Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการเตาปูนแมนชั่นทาวเวอร์ซี คอนโดมิเนียมย่านพระรามหกที่ภายในโครงการเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก อาทิเช่นสวนหย่อม ฟิตเนส สระว่ายน้ำ และภายในห้องยังมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศ โครงการรายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย ขนาดพื้นที่ สามสิบเอ็ดจุดสามห้า ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการเตาปูนแมนชั่นทาวเวอร์ซี โดยเริ่มต้นจากหน้าทางเข้าโรงเรียนเสนาธิการทหารบก ขับตรงไปบนถนนพระรามที่ หก ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระรามที่ หก ขับต่อไปบนถนนพระรามที่ หก ประมาณ สามร้อย เมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่พระรามที่ หก ซอย สามสิบหก ขับต่อไปบนพระรามที่ หก ซอย สามสิบหก ประมาณ สามร้อย เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านหน้าครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.